หลังจากที่ศาลได้ไต่สวนมูลฟ้องตามที่เราคุยกันไปในมาตราก่อนๆแล้ว ศาลก็จะถึงขั้นตอน ของการตัดสินใจว่าจะรับฟ้องไว้พิจารณาหรือไม่ มาตรา 167 ถึง 170 ของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา จะอธิบายถึงผลลัพธ์ของคำสั่งศาลในขั้นตอนนี้ และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น มาตรา 167 คือศาลจะรับฟ้องหรือไม่ มาตรานี้ก็คือหัวใจของการไต่สวนมูลฟ้อง เป็นช่วงที่ศาลจะบอกว่าคดีที่ถูกฟ้องมานั้นเนี่ยมีมูลหรือไม่มีมูล ถ้าคดีมีมูลหมายถึงศาลพิจารณาจากพยานหลักฐานเบื้องต้นแล้วเห็นว่า มีเหตุผลน่าเชื่อถือว่าจำเลยน่าจะทำความผิดตามที่ฟ้องจริง ศาลก็จะ ประทับฟ้อง ซึ่งแปลว่ารับฟ้อง นั้นไว้พิจารณาคดีต่อไป ถ้าฟ้องนี่มีหลายข้อหาหลายกระทง ศาลก็จะรับพิจารณาเฉพาะข้อหาที่มีมูลเท่านั้น ข้อหาไหนที่ไม่มีมูลก็จะถูกยกฟ้องไป ส่วนถ้าคดีไม่มีมูลก็จะหมายถึงศาลพิจารณาแล้วเห็นว่า พยานหลักฐานเบื้องต้นไม่เพียงพอ หรือไม่น่าเชื่อถือที่จะสรุปว่าจำเลยเนี่ยน่าจะทำความผิด ศาลก็จะพิพากษายกฟ้อง ก็แปลว่าไม่รับฟ้องนั้นไว้พิจารณาเลย กรณีที่ศาลสั่งว่าคดีมีมูล ศาลก็จะต้องเขียนอธิบายในคำสั่งให้ชัดเจนว่า มีข้อเท็จจริงอะไรบ้าง กฎหมายมาตราไหนที่เกี่ยวข้อง และก็ให้เหตุผลประกอบ อย่างสมเหตุสมผล ว่าทำไมถึงตัดสินใจเช่นนั้น เพื่อให้ทุกฝ่ายเข้าใจและก็ตรวจสอบได้ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ กรณีที่ 1 กรณีคดีมีมูลเนี่ย สมมุติว่านาย A ถูกฟ้องข้อหาลักทรัพย์ ศาลก็ไต่สวนมูลฟ้องแล้วพบว่า มีภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจน ว่านาย A เนี่ยเป็นคนหยิบของไป และมีพยานบุคคลยืนยัน ศาลก็จะสั่ง คดีมีมูลให้ประทับฟ้องไว้พิจารณา เฉพาะข้อหาลักทรัพย์ เนื่องจากมีพยานหลักฐานเป็นภาพ กล้องวงจรปิด และคำเบิกความของพยานบุคคลที่สอดคล้องกัน แสดงให้เห็นว่าจำเลยเนี่ยน่าจะกระทำผิดฐานลักทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 334 กรณีที่ 2 เรามาดูกรณีที่คดีไม่มีมูลกันบ้าง อย่างเช่นนางบี ถูกฟ้องข้อหาหมิ่นประมาท ศาลไต่สวนมูลฟ้องแล้วพบว่า ข้อความที่โจทก์อ้างมานั้นเนี่ย เป็นเพียงการแสดงความเห็นทั่วไป ไม่เข้าข่ายการหมิ่นประมาทตามกฎหมาย ศาลก็จะสั่งว่าคดีไม่มีมูล พิพากษายกฟ้อง มาตรา 168 เมื่อศาลประทับฟ้องแล้วทำอย่างไรต่อ มาตรานี้ก็จะพูดถึงขั้นตอนแรกๆหลังจากที่คดีถูกรับเข้าสู่การพิจารณาแล้ว ทันทีที่ศาลรับฟ้องหรือว่าประทับฟ้องเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำคือส่งเอกสารสำเนาฟ้องฉบับเต็มให้กับจำเลยแต่ละคน เพื่อให้จำเลยได้รับทราบข้อหาและรายละเอียดทั้งหมดอย่างเป็นทางการ แต่ก็มีข้อยกเว้นว่า ถ้าจำเลยเนี่ยเคยได้รับสำเนาฟ้องไปแล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้ ก็ไม่จำเป็นต้องส่งให้อีก ตัวอย่างเช่นศาลประทับฟ้องนาย A ในคดีลักทรัพย์ เจ้าหน้าที่ศาลก็จะดำเนินการส่งสำเนาฟ้องที่ศาลประทับตราแล้วเนี่ย ไปให้ที่บ้านของนาย A หรือส่งให้ทนายความของนาย A เพื่อให้นาย A ได้รับทราบอย่างเป็นทางการ และก็เตรียมตัวต่อสู้คดีต่อไป มาตรา 169 ครับ ถ้ายังไม่เจอตัวจำเลย มาตรานี้เป็นกรณีที่ศาลรับฟ้องแล้ว แต่ว่ายังไม่มีตัวจำเลยมาศาล คือเมื่อศาลรับฟ้องไว้พิจารณาแล้ว แต่จำเลยยังไม่มาศาล หรือว่ายังไม่สามารถนำตัวจำเลยมาได้ ศาลก็จะดำเนินการเพื่อให้ได้ตัวจำเลย มาเข้าสู่กระบวนการพิจารณา โดยอาจจะออกหมายเรียก ก็คือเอกสารที่สั่งให้จำเลยเนี่ยมาศาลตามวันเวลานัด หรือออกหมายจับ คือถ้าจำเลยหลบหนีหรือว่าไม่ยอมมาตามหมายเรียก หรือว่าเป็นคดีร้ายแรงที่จำเป็นต้องควบคุมตัว ศาลก็จะออกหมายจับ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวจำเลยมาศาล เพื่อให้คดีเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้ และก็จำเลยก็ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ศาลประทับฟ้องนายบอยข้อหาจำหน่ายยาเสพติด แต่นายบอยยังหลบหนีอยู่ ศาลก็จะออกหมายจับนายบอย เพื่อให้ตำรวจเนี่ยนำตัวนายบอยมาดำเนินคดีตามขั้นตอน มาตรา 170 เป็นเรื่องการอุทธรณ์คำสั่งของศาล มาตรานี้ก็พูดถึงสิทธิ์ของโจทก์และก็ผลของคำสั่งศาลในชั้นมูลฟ้อง ชั้นไต่สวนมูลฟ้องนะ คือถ้าศาลสั่งว่าคดีมีมูล คำสั่งนี้จะเด็ดขาด หมายความว่าจำเลยจะอุทธรณ์ไปศาลสูงกว่า ไม่ได้ทันทีจะต้องรอให้คดีเนี่ย มีการพิจารณาแล้วก็มีคำพิพากษาตัดสินเสียก่อน จึงจะอุทธรณ์ได้พร้อมกับประเด็นอื่นๆ แต่ถ้าศาลสั่งว่าคดีไม่มีมูล คำสั่งนี้โจทก์มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ได้ทันที เพื่อให้ศาลที่สูงกว่าพิจารณาว่าคำสั่งของศาลชั้นต้นที่บอกว่าคดีไม่มีมูลนั้นถูกต้องหรือไม่ ตัวอย่างเช่นกรณีที่ 1 เป็นกรณีคดีมีมูล ศาลชั้นต้นสั่งว่าคดีลักทรัพย์ของนายเอมีมูล นายเอจำเลยก็จะยังอุทธรณ์คำสั่งนี้ไม่ได้ ต้องรอให้ศาลตัดสินคดีแล้ว ถ้าไม่เห็นด้วยกับคำตัดสิน ก็ค่อยอุทธรณ์พร้อมกันทีเดียว กรณีที่ 2 คดีไม่มีมูล อย่างเช่นศาลชั้นต้นสั่งว่าคดีหมิ่นประมาทของนางบีเนี่ยไม่มีมูล นางบีที่เป็นโจทก์ไม่เห็นด้วย นางบีสามารถยื่นอุทธรณ์คำสั่งยกฟ้องนี้ ต่อศาลอุทธรณ์ได้ทันที นอกจากนี้ในกรณีที่ศาลชั้นต้นสั่งว่าคดีไม่มีมูล และโจทก์ก็ยื่นอุทธรณ์ โจทก์อาจจะกังวลว่าจำเลยจะหลบหนีไป ถ้าโจทก์ร้องขอศาลก็สามารถสั่งได้ว่าจะขังจำเลยไว้ ในระหว่างที่รอผลการพิจารณาอุทธรณ์ของศาลที่สูงกว่าก็ได้ มาตราเหล่านี้ก็เป็นขั้นตอนสำคัญที่ทำให้คดีอาญาเนี่ยเดินหน้าไปได้ หรือว่าอาจจะยุติลงในศาลชั้นต้น ก็แสดงให้เห็นถึงการคัดกรองคดีโดยศาลและก็การรักษาสิทธิ์ของทั้งโจทก์และจำเลยในการโต้แย้งคำสั่งของศาล เพื่อให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมีความโปร่งใสและเป็นธรรม